ต่อไปนะครับเราจะมาเรียนรู้วิธีการจัดแจกันดอกไม้ทรงสามเหลี่ยมกันนะครับ หลังจากที่เราได้ฝึกจัดดอกไม้ทรงสามเหลี่ยมไปแล้วนะครับ เรารู้หลักการจัดนะครับ เรารู้วิธีการปักดอกไม้ตามตำแหน่งต่างๆนะครับ วันนี้เราก็จะมาลงมือปฏิบัติกันจริงๆนะครับ โดยใช้ดอกไม้ตรงนี้นะครับ ซึ่งเป็นดอกไม้ผ้านะครับ จะมีทั้งใบแล้วก็มีทั้งก้านสำเร็จรูปมาเรียบร้อยแล้วนะครับก่อนอื่นเรามาดูวัสดุอุปกรณ์ที่จะต้องใช้ในการจัดดอกไม้ครั้งนี้กันก่อนเลยครับ ครับวัสดุอุปกรณ์ที่จะต้องใช้นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยแจกันดอกไม้นะครับ เราสามารถเลือกใช้เป็นแจกันเซรามิก หรือว่าแจกันพลาสติกก็ได้นะครับ ขนาดก็ขึ้นอยู่กับความต้องการที่เราจะใช้จัดดอกไม้ได้เลยนะครับ อันต่อมาก็คือโฟมนะครับ เราจะตัดโฟมนะครับ ใส่เข้าไปในแจกันนะครับ เพื่อให้สามารถปักดอกไม้ได้นะครับแล้วก็จะมีตัวกระดาษย่นนะครับ ซึ่งจะต้องใช้สีเข้มหรือว่าสีเขียวเข้มนะครับ ที่สีจะเหมือนก้านของดอกไม้นะครับ เวลาปักลงไปแล้วก็จะได้กลมกลืนกันนะครับ ครับ อุปกรณ์ต่อมาก็คือสกอตเทปนะครับ เอาไว้ใช้สำหรับติดโฟมหรือว่าต่อก้านดอกไม้ก็ได้นะครับ ต่อไปกาวนะครับ กาวลาเท็กซ์นะครับ ใช้สำหรับจุ่มก้านดอกไม้ก่อนที่จะปักลงไปเพื่อให้ดอกไม้เนี่ยติดกับโฟมแน่นนะครับ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งก็คือ ครีมนะครับครีมตัดลวด เพราะว่าก้านดอกไม้สำเร็จรูปตรงนี้นะครับ จะเป็นลวดนะครับ เวลาเราตัดเราก็จะต้องใช้ครีมนะครับ ในการตัดเขาออกจากก้านนะครับ และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ ดอกไม้นะครับ ดอกไม้ผ้าต่างๆ สามารถเลือกสีสันนะครับ ได้ตามความชอบตามจินตนาการขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนนะครับ แต่ต้องคำนึงถึงหลักการทางศิลปะก็คือสีนะครับ สีของดอกไม้ต่างๆ ควรจะเป็นสีที่สามารถอยู่ในช่อดอกไม้เดียวกันได้ หรือว่าเป็นสีที่กลมกลืนกันนั่นเองนะครับ อันดับแรกนะครับ จะต้องตัดโฟมนะครับ ใส่เข้าไปในแจกันก่อนนะครับ ซึ่งเราจะใช้ ไอตัว ขอบของแจกันตรงนี้นะครับ วัดนะครับ แล้วก็ขีดเส้นให้เห็นรอยนะครับ จากนั้นก็จะใช้คัตเตอร์นะครับ ตัด ตาม ตามรอยที่เราขีดเอาไว้นะครับ ซึ่งวิธีการตัดนะครับ เราจะ ตั้งมีดนะครับ เพื่อให้ โฟมนะครับ ที่เราตัดออกมาเนี่ย เป็นแนวตรงก่อนที่เราจะเอาไปเกลาเพื่อให้ใส่ในภาชนะได้นะครับ อ่าอย่างเงี้ยก็วางเทคนิคก็คือวางโฟมไว้กับขอบโต๊ะนะครับ แล้วก็จับไว้ให้แน่น นะครับ ค่อยๆตัด ตามรอยนะครับ ที่เราขีดไว้เมื่อสักครู่นี้เลยนะครับ อ่าพอได้ออกมาแล้วนะครับ เราก็จะได้โฟมที่มีลักษณะทรงกลมนะครับ แบบนี้ซึ่งจะยังไม่สามารถใส่ลงไปในแจกันได้นะครับ จะต้องทำการเกลาให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ซึ่งวิธีการเกลานะครับก็คือเราจะไม่ตัดความกว้างในส่วนของ ขอบตรงนี้ออกนะครับ ขอบวงกลมตรงนี้เราจะไม่เอาออกนะครับ เราจะเฉียง นะครับ วางมีดให้เฉียงลงนะครับ เวลาเราเกลาโฟมนะครับ เราจะต้องให้มีขนาดใหญ่กว่าขอบภาชนะขอบแจกันสักนิดหนึ่งนะครับ ถ้ามีขนาดเล็กเกินไปเนี่ยเขาจะติดกับ แจกันได้ไม่แน่นนะครับเนี่ยแล้วค่อยใช้แรงกดลงไปนะครับอ่ะทีนี้นะครับเมื่อเราเกลาโฟมได้ขนาดที่ต้องการแล้วนะครับ ก็จะใช้ตัวกระดาษย่นนะครับห่อให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนนะครับ อย่างของครูนะครับก็จะใช้สกอตเทปใสนะครับ เป็นตัวติดกระดาษย่นเข้ากับโฟมนะครับ เมื่อเราห่อกระดาษเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะใส่โฟมเข้าไปในแจกันนะครับ เพื่อให้ติดแน่นนะครับ ก็จะใช้กาวนะครับ กาวลาเท็กซ์เนี่ยนะครับ แปะ ขอบด้านข้างตรงนี้นะครับ แล้วก็กดลงไป การเตรียมในส่วนของแจกันก็จะเรียบร้อยนะครับ ต่อไปนะครับเป็นวิธีการปักดอกไม้ตามหลักการของทรงสามเหลี่ยมนะครับ ซึ่งในการจัดดอกไม้จริงๆ เพื่อให้ดอกไม้เนี่ยติดอยู่กับแจกันได้แน่นนะครับ ก็จะเอาก้านดอกไม้นะครับ จุ่มลงไปในกาวก่อนที่จะปักลงไปนะครับอ่าถ้าเรายังจำได้นะครับ การจัดดอกไม้ทรงสามเหลี่ยมนะครับ ดอกแรกจะต้องสูงขึ้นไปนะครับ ซึ่งโดยทั่วไปแล้วก็จะนิยมซื้อดอกไม้นะครับ หรือว่านิยมเลือกดอกไม้ที่มีลักษณะปลายแหลมขึ้นไปนะครับ ถ้าเราใช้ดอกไม้ที่เป็นดอกๆแบบนี้ในการวางเป็นยอดก็จะไม่สวยนะครับ เพราะว่าทรงสามเหลี่ยมมุมเขาจะต้องแหลมนะครับ นี่ก็เป็นเทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะครับอ่า สำหรับเราจะปักนะครับในลักษณะไหนนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับความคิดสร้างสรรค์ของแต่ละคนนะครับ การปักดอกไม้เนี่ยก็จะไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับ ไม่มีเทคนิคหรือว่าไม่มีหลักการตายตัวเสมอไปนะครับ ที่คุณครูสอน ในการจัดดอกไม้ หลักการจัดดอกไม้ทรงสามเหลี่ยมการปักหัวดอกกุหลาบก็เพื่อให้เราเห็นถึงวิธีการหรือว่าเห็นถึงทรงของแจกันดอกไม้แค่นั้นเองนะครับอ่ะสมมติว่าเราปักนะครับ ดอกไม้ ไอตัวดอกที่หนึ่งหรือว่าตัวด้านบนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราสามารถเลือกใช้ดอกคัตเตอร์นะครับที่ เป็นดอกเล็กๆนะครับ เอามาใส่เพิ่มเติมให้นะครับ ให้ด้านหลังเนี่ยดูไม่โล่งจนเกินไปนะครับ แล้วก็ดูมีความเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะครับ นี่ปักลงไปได้เลย อ่า ถ้าเรายังจำได้นะครับ ดอกไม้นะครับ ดอกแรกจะต้องอยู่ยอดบนสุดนะครับ เราก็จะ ใช้หลักการเดิมเลยนะครับ เมื่อเราปักนะครับ ดอกที่มีลักษณะปลายแหลมแล้วนะครับ เราก็จะเริ่มจากดอกที่หนึ่งนะครับอ่าปักลงมาให้ต่ำกว่า ไอตัวดอกแรกที่เราปักไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ต่อไป จุ่มกาวก่อนนะครับ แล้วก็ปักนะครับ ทั้งสองด้านเหมือนเดิมนะครับ ซ้ายขวาเลยนะครับ ก็จะเป็นดอกที่เป็นโครงสร้างอ่า ตรงนี้นะครับ จากนั้นดอกที่สี่นะครับ ก็จะปักไปทางด้านหน้าแบบนี้ นะครับ ดอกต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการสับวางนะครับ ตรงนี้นะครับ เราต้องดูขนาดของดอกด้วยนะครับ อย่างเช่นดอกเล็กหรือว่าดอกใหญ่ เราจะสามารถใส่สับวางได้กี่ดอกก็ขึ้นอยู่กับ ขนาดของดอกไม้ที่เราเลือกด้วยนะครับการจัดวาง ถ้าเราเลือกสีที่เป็นสีโทนเดียวกันแล้วนะครับ เราจะสามารถวางไว้ตำแหน่งไหนก็ได้นะครับ ดอกไม้ก็จะมีความสวยงามเข้ากันอยู่แล้วนะครับ อ่า ตรงนี้ปักลงไป อย่างนี้อ่าการสับวางมุมด้านหลังก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อไปเราก็มาสับวางมุมนี้นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับจะมีดอกเด่นในการจัดดอกไม้แต่ละแจกันควรจะมีดอกเด่น เอามาไว้ทางด้านหน้าของแจกันนะครับ ซึ่งวันนี้เราเลือกใช้ดอกลิลลี่นะครับ สีส้มนะครับ สีส้มขาวนะครับ ก็ปักลงไป จัดหน้าดอกไม้ให้อยู่ตำแหน่งที่ต้องการนะครับ ตรงนี้ใช้ใช้ศิลปะใช้ไอเดียนะครับ ได้เลยว่าเราจะปักวางไว้ในลักษณะไหนนะครับ ไม่จำเป็นต้องเรียงกันลงมานะครับ โอเค หลังจากนั้นนะครับจะเห็นว่าตรงนี้อาจจะว่างอยู่สักเล็กน้อยนะครับ ก็ เอาดอกไม้นะครับ มาปักตรงนี้ อ่าก็จะเป็นหลักการสับวางทางด้านข้าง หลักการสับวางทางด้านข้างตรงนี้นะครับ โอเค เมื่อเราได้ในลักษณะนี้แล้วนะครับ เราก็จะมาปิดช่องว่างทางด้านล่างอ่าแนวด้านล่างตรงนี้ก่อนนะครับ น่าจะต้องใช้ประมาณ สองดอกด้วยกันนะครับ สองดอกซ้ายขวานะครับจริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องเป็นดอกในลักษณะเดียวกันหรือว่าสีเดียวกันเสมอไปนะครับ แล้วก็ สับวางตรงนี้นะครับให้เต็มก่อน ถ้าตรงนี้เราใช้ก้านสั้นได้ก็จะง่ายนะครับต่อการปักดอกไม้ ครับเราก็ปักบริเวณที่มีช่องว่างอยู่นะครับให้ให้เต็มนะครับ อ่าแบบนี้นะครับพอเราได้แนวนะครับดอกที่เป็นโครงสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะเห็นช่องว่างทั้งสองด้านอ่าเราสามารถเลือกดอกไม้นะครับมาปักให้เต็มเหมือนเดิมนะครับไล่จากด้านบนนะครับลงมาด้านล่างได้เลย อ่าปักลงไป แบบนี้นะครับโอ้จะเต็มแล้วเห็นไหมอันนี้ยังว่างอยู่นะครับก็ หาดอกไม้มาปัก เต็มอย่างเช่นอันนี้สีม่วงอ่อนเขาอยู่ตรงนี้นะครับเราก็อาจจะจะเว้นไว้นิดนึงนะครับ อืมอ่าทีนี้เรามีดอกกล้วยไม้นะครับดอกลักษณะเนี้ยหน้าดอกจะ จะช่วยทำให้แจกันของเราเด่นขึ้นอ่าก็ปักขึ้นมาด้านบนอ่าเอามาช่วยตรงด้านบนนี้ได้นะครับ อ่าว่างตรงนี้อีกดอกนึงเราก็ใส่ลงไปได้เห็นไหมครับเราจะไม่สามารถกะได้เลยว่าหนึ่งช่อเราจะต้องใช้กี่ดอกนะครับขึ้นอยู่กับขนาดของดอก ที่เราเลือกมานะครับ โอเค อ่าจะเห็นว่าช่อดอกไม้ของเรานะครับเต็มแล้วก็สวยงามดีแล้วทีนี้มันอาจจะมีบางส่วนนะครับที่ยังว่างๆอยู่นะครับเราก็สามารถใช้ พวกดอกแซมนะครับมันอยู่มันขึ้นอยู่กับว่าเราเลือกนะครับแบบไหนได้หมดเลยแต่ว่าควรจะเป็นโทนสีที่ใกล้เคียงกับ ช่อดอกไม้ของเรานะครับส่วนมากนะครับใบไม้ที่มีสีเขียวเนี่ยเข้าได้กับทุกสีเลยนะครับใบไม้ที่มีสีเขียวตรงนี้นะครับเลือกได้ง่ายแต่ถ้าเป็นใบไม้หรือว่าดอกไม้ที่มีสีเฉพาะของเขาก็ต้องเลือกให้เข้ากับแจกันด้วยนะครับ อ่าทีนี้ ก็จะปัก นะครับลงไปในช่องที่ว่างการเพิ่มดอกไม้เข้าไปมันจะช่วยทำให้ช่อดอกไม้เนี่ยมีความเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะครับ อ่ะตอนนี้ มองไม่เห็นนะครับเดี๋ยวขออนุญาตไปยืนด้านหน้า อ่าจะได้ช่วยกันเล็งด้วยอ่าเรามาดูซิตรงไหนที่ยังว่างอยู่นะครับเราก็ ปักลงไปนะครับจะเห็นว่าก่อนที่จะปักนะครับคุณครูจะจุ่มกาวนะครับลงไปด้วย เพื่อให้ ก้านนะครับของดอกไม้ใบไม้นะครับติดอยู่กับแจกันได้แน่นนะครับถ้าสมมติว่าก้านสั้นเกินไปนะครับเราก็ใช้ไม้เสียบลูกชิ้นมาต่อแบบนี้ได้เลยนะครับ ปักให้ดูเต็มนะครับ แล้วก็ดูเป็นธรรมชาตินะครับ สวยงาม ตามนี้ได้เลยนะครับอ่า โอเคนะครับ จากมองคร่าวๆเนี่ยก็ น่าจะ เรียบร้อยสวยงามแล้วนะครับ เราก็จะได้ดอกไม้ช่อดอกไม้ของเราออกมาประมาณนี้นะครับ แต่ทีนี้อย่างที่ได้บอกไปนะครับว่าการจัดดอกไม้ทรงสามเหลี่ยมเป็นการจัดดอกไม้ทรงหน้าเดียว เรามองข้างหน้าสวยแล้วนะครับ เราอย่าลืมเก็บรายละเอียดด้านหลังด้วยเนาะอ่าทีนี้วิธีที่ ใช้ง่ายๆเลยนะครับ ก็คือเอาใบไม้ที่มีขนาดใหญ่หน่อยนึงนะครับ เอามาปัก นะครับจุ่มกาวแล้วก็ปักปิดทางด้านหลังตรงนี้ นี่ นะครับ ก็จะทำให้แจกันของเราดูสวยแล้วก็ดูเรียบร้อยมากยิ่งขึ้นนะครับ โอเค ทีนี้ก็จะช่วยปิดตัวก้านดอกไม้หรือว่าไม้เสียบลูกชิ้นที่เราต่อเอาไว้ได้ดูเรียบร้อยมากขึ้นนะครับ โอเค การจัดดอกไม้ทรงสามเหลี่ยมนะครับ จากหลักการที่เราได้เรียนไปนะครับ ก็คือการปักหัวดอกกุหลาบอาจจะดูมีช่องว่างอยู่บางส่วน แต่เมื่อเราใช้ดอกไม้นะครับที่มีก้านและมีใบ ซึ่งเป็นดอกไม้ผ้านะครับสำเร็จรูป ก็จะช่วยให้แจกันของเราเนี่ยดูเต็มมากขึ้นแล้วก็ไม่มีช่องว่างนะครับ อันนี้ก็เป็นการจัดดอกไม้ทรงสามเหลี่ยมคิดว่า ก็จะสามารถเป็นประโยชน์นะครับกับผู้ที่รับชมและสามารถนำไปปฏิบัติตามได้ครับ